เปิดทรัพย์สินบิ๊กตู่หลังพ้นนายกรัฐมนตรี 9 ปี มี 130 ล้าน ไม่มีหนี้สิน ส่วนบิ๊กป้อม 89 ล้าน หนี้ 757 บาท สำนักงานคณะกรรมการป้องกันการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กรณีพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2566 โดยแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน พร้อมกับนางนภาพรคู่สมรสมีทรัพย์สินรวม 130,191,162 บาท ไม่มีหนี้สิน แบ่งเป็นทรัพย์สินของพลเอกประยุทธ์กว่า 98 ล้านบาท ที่มีเงินฝากทั้งหมด 7 บัญชี เงินลงทุนที่ดิน 2 แปลงในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งได้รับมรดกมาและที่ดินสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้าง มีบ้านในเขตกรุงเทพมหานคร มีรถยนต์ 4 คัน และทรัพย์สินอื่น ๆ ที่เป็นแหวนและกำไลข้อมือ 10 วง นาฬิกา 9 เรือน สร้อยคอทองคำพร้อมพระ 6 เส้น นอกจากนี้แจ้งมีรายได้ต่อปีโดยประมาณ 2,849,888 บาท เป็นเงินเดือน และเงินประจำตำแหน่ง 1,507,080 บาท เงินบำนาญ 898,176 บาท ทั้งนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์และนางนภาพรเคยแจ้งบัญชีทรัพย์สินเมื่อคราวได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2557 ว่ามีทรัพย์สินรวม 128,664,535 บาท และมีหนี้สินรวม 654,745 บาท ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะระบุสถานะโสดแจ้งบัญชีทรัพย์สินกรณีพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี มีทรัพย์สินรวม 89,214,637 บาท มีหนี้สินเป็นเงินเบิกเกินบัญชีธนาคารไทยธนชาตรวม 757 บาท 26 สตางค์ ส่วนทรัพย์สินแบ่งเป็นเงินฝาก 9 บัญชี ที่ดิน 3 แปลงในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ที่ดินเขตมีนบุรี โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านย่านเขตคลองสามวา มียานพาหนะรวม 5 คัน ทรัพย์สินอื่นๆ มีแหวน 9 วง นาฬิกา 1 เรือน นอกจากนี้ค่ะแจ้งมีรายได้ต่อปีรวม 2,348,316 บาท แบ่งเป็นเงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ 762,540 บาท เงินช่วยค่าครองชีพ 146,736 บาท เงินเดือนรองนายกรัฐมนตรี 893,040 บาท เงินประจำตำแหน่ง 546,000 บาท และไม่แจ้งมีค่าใช้จ่ายต่อปี ด้านภูมิธรรมขอโทษกฤษฎีกาทำทัวร์ลงยืนยันพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาท ผ่านตาที่ปรึกษากฎหมายเพื่อความสบายใจทุกฝ่าย นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายประกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการกฤษฎีกาออกมาระบุประเด็นความคืบหน้าโครงการพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทำให้คณะกรรมการกฤษฎีกาถูกด่าฟรีเพราะทำงานช้าว่าต้องขอโทษของคณะกรรมการกฤษฎีกาการให้สัมภาษณ์ของตนทำให้เกิดความไม่เข้าใจและกระทบการทำงานของคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งตนเพียงแต่พูดว่าในการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลชุดใหญ่คณะกรรมการกฤษฎีกาได้นั่งอยู่ในที่ประชุมด้วยสาระสำคัญที่ตนตอบในวันนั้นคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ไม่ได้คัดค้านเพียงแต่บอกว่าถ้ายังมีความไม่ชัดเจนหรือความไม่สบายใจ มันต้องรับผิดชอบร่วมกันและจะเป็นผู้อาสาไปดูข้อกฎหมายมีอะไรที่ผิดหรือไม่ผิดซึ่งที่ประชุมค่ะก็เห็นด้วยกับการให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปดูสิ่งที่ตนให้สัมภาษณ์หมายความว่าให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปดูและรับทราบแล้วแต่ผมไม่ได้หมายความไปถึงเรื่องเอกสารรายละเอียดก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทัวร์ไปลงท่านจริงๆท่านก็ปรารถนาดีที่จะช่วยเราคิดช่วยเราทำและอยากให้ทุกคนสบายใจในการตัดสินใจของรัฐบาลในครั้งนี้เพราะมีเสียงคัดค้านหรือเห็นต่างก็พยายามทำให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อให้เกิดความสบายใจตำรวจคุม8ทรชนผู้ต้องหาคดีครูเจี๊ยบและน้องหยอดฝากขังศาลอาญากรุงเทพใต้ที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆค่ะได้มีการนำตัวทรชนทั้ง8รายผู้ต้องหาร่วมขบวนการคดีใช้อาวุธปืนยิงนางสาวศิรดาหรือครูเจี๊ยบและนายธนสรอายุ19ปีหรือน้องหยอดถึงแก่ความตายโดยเมื่อเช้านี้ค่ะกองบังคับการตำรวจนครบาล 5 ได้ควบคุมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆและสอบปากคำผู้ต้องหาจำนวน8คนรวมถึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งทั้ง8คนนี้ค่ะจะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันสมคบกันตั้งแต่5คนกระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่บัญญัติไว้ในภาค2หรือซ่องโจรโดยขณะนี้ยังไม่สามารถจับตัวมือยิงและคนขับรถจักรยานยนต์ที่พาหลบหนีได้นอกจากนี้ค่ะยังมีเพื่อนของผู้ต้องหาทั้ง8รายเดินทางมาเยี่ยมผู้ต้องหาได้นำอาหารมาให้หลังจากเดินทางกลับทันทีโดยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆทั้งสิ้นหลังจากนั้นค่ะเวลาประมาณ 10:15 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาจำนวน8คนขึ้นรถตู้เพื่อนำไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้โดยสื่อมวลชนค่ะพยายามถามคำถามหลายอย่างเช่นทำไมถึงทำแบบนี้ผู้ต้องหาที่ยิงน้องหยอดและครูเจี๊ยบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนผู้ต้องหาทั้ง8รายไม่มีการตอบคำถามสื่อใดๆทั้งสิ้นทางด้านพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำค่ะผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 เปิดเผยว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาบางส่วนให้การเป็นประโยชน์บางส่วนไม่ยอมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้พยายามรวบรวมหลักฐานจากศิษย์เก่ารุ่นพี่ร่วมสถาบันในการสืบทราบข้อมูลพบว่าเพราะเชื่อว่ายังมีอีกหลายบุคคลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ซึ่งขณะนี้ยังติดตามตัวผู้ต้องหาที่ออกหมายจับทั้งหมด3คนซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุมือยิงและคนขับรถจักรยานยนต์คาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ส่วนประเด็นเรื่องสัญลักษณ์รูปเฟืองที่ถูกตีตราด้วยเหล็กร้อนและด้วยความเย็นประทับตราตามร่างกายซึ่งพบ4ใน8ผู้ต้องหามีสัญลักษณ์ดังกล่าวเชื่อว่าเป็นการล่าแต้มในการกระทำความผิดแต่พนักงานสอบสวนยังไม่ฟันธงยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนแต่เบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาให้การว่าทำด้วยความสมัครใจไม่ได้ถูกบังคับหลังจากนี้ค่ะจะมีการตรวจค้นเซฟเฮาส์ที่อื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากซอยวงสว่าง 19 ส่วนเส้นทางการเงินที่มีผู้สนับสนุนโอนเงินเข้ามายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นใครโดยประเด็นที่เพื่อนของผู้ต้องหาอ้างค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแพะมา ทางด้านพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์มีความมั่นใจในหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหามาได้จึงได้ขอหมายศาลจากศาลเพื่อออกหมายจับและยังมีความเห็นว่าเพื่อนของผู้ต้องหาก็อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เช่นกันแต่ยังต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ปิดท้ายกันที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะเกาะติดสถานการณ์น้ำตาลทรายต่อเนื่องตรวจเข้มไม่ให้ขาดแคลนไม่ให้มีฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาขายปลีกปิดท้ายกันที่กระทรวงพาณิชย์เกาะติดสถานการณ์น้ำตาลทรายต่อเนื่องตรวจเข้มไม่ให้ขาดแคลนไม่ให้มีฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาขายปลีกนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่าตามที่อธิบดีกรมการค้าภายในได้สั่งการให้มีสายตรวจพิเศษเฝ้าติดตามสถานการณ์ด้านปริมาณและราคาจำหน่ายน้ำตาลทรายทั้งศูนย์กระจายสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปอย่างต่อเนื่องหลังจากที่กรมได้ออกมาประกาศกำหนดราคาจำหน่ายน้ำตาลทรายหน้าโรงงานไปแล้วเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำตาลทรายขาดไปจากระบบและไม่ให้มีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาจำหน่ายปลีกน้ำตาลทรายโดยไม่มีเหตุอันสมควรจากการลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะพบว่าห้างค้าปลีกค้าส่งและร้านสะดวกซื้อมีปริมาณน้ำตาลทรายจำหน่ายเพียงพอตามปกติแต่ยังคงจำกัดปริมาณและจำหน่ายอยู่บ้างโดยจำหน่ายน้ำตาลทรายราคา 26 บาทต่อกิโลกรัมและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ราคา 27 บาทต่อกิโลกรัมส่วนศูนย์กระจายสินค้าของห้างค้าปลีกค้าส่งและร้านสะดวกซื้อก็สามารถสั่งซื้อน้ำตาลทรายและกระจายให้แต่ละสาขาไปจำหน่ายได้ตามปกติและยังคงมีสต็อกน้ำตาลทรายในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News